นี่มื้อนี้แพนพามาเบิ่งเพิ่นเฮ็ดเทรลเลอร์ ลากหญ้าเนเปีย เข้าไปเบิ่งใกล้บ่ได้ แสงมันอันนี้ตา
นี่เหล็กหมด 8,000 บาท
อันนี้เหล็กเทิงเบิด 8,000 บาท เหล็กเฮ็ดเทรลเลอร์
ตัวแพงไอ้ตัวโครงเทรลเลอร์
โครงเทรลเลอร์มันแพง ตัวใด
นั่นนะ เหล็กที่เป็นโครงอะ ไม่รู้กี่มิลนะ
อันนี้ตัวโครงนี่ แม่นบ่ ตัวใหญ่มันเนี่ย
นี่ได้ช่างเชื่อมจากลิเบีย
นี่ช่างเชื่อมมืออาชีพ
จ้างมาจากลิเบียเลย เนี่ย เกล็ดปลาไหล
อยากเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ อ่ะ ถ่าย พาไปเบิ่งใกล้ๆ อ่ะ คุณพ่อบ้านพาไป
มันจะตัดไง กล้องมันจะตัดออกเลย สูงเกิน
ใส่เบิ่งลายมันดูบัดนี้
เดี๋ยวดูรอยเชื่อมนี่ เขาเรียกว่าเกล็ดปลาไหลน่ะ ดูนะ นี่ยังไม่ได้แคะ ยังไม่เคาะสแลกออกนะเนี่ย ยังเห็นชัดขนาดนี้ นี่ ดู อันนี้เคาะสแลกออกแล้วนี่ ดูช่างจากลิเบียนี่ โอ้ สุดยอดแล้วนี่ นี่มาจากประเทศลิเบียเลยนี่ ไอ้ใครไม่เคยเห็นเกล็ดปลาไหลก็มาดูซะนี่ เกล็ดปลาไหล ไหนเขาบอกว่าปลาไหลไม่มีเกล็ด
อันนั้นพัดปลาไหลเป็น
อันนั้นเหยื่อปลาไหล เหยื่อปลาไหล
นี่แค่น้อยๆ เป็นลอนเป็นลอนเป็นลอน
กูน่ะ เนี่ย
เออ สิเห็นกลัวเว้ย
นี่งามเปี้ยเลยน่ะ
วันนี้น่าซื้อเหล็กมาใหม่ก็คือว่าเอามาดัดแปลง
ซื้อเหล็กใหม่เบิดเลย แม่นกับเขา
อันนี้
เบิด 8,000 เนี่ย
เหล็กหนัก
อันนี้
8,000 เนี่ย
เทรลเลอร์เขาทำ
ขายอยู่ 30,000 กว่า
งาน DIY ครับ อันนี้จ้างเขาว่าบ่ได้จ้างดอกเนี่ย นี่แหละเป็นอันนี้แหละนี่ จ้างด้วยเหยื่อปลาไหลนี่แหละนี่
เอาแล้วมื้อนี้ได้บ่นี่
บ่น่าแล้วดอก น่าจะช่างจะแล้วก่อน
อันนี้เป็นมือ
เครื่องเชื่อมนี่ อัน
เป็นตู้เลย
เอาแต่ตู้นี้ให้ตู้ไหน
เดี๋ยวตู้นี้ต้องหลัง
ตู้เชื่อมเราก็ไม่ได้ว่าอะไรแพงมากนะครับ ตู้เชื่อมจีนห่อ ตู้เชื่อมจีนห่อสองตู้เลยครับ ตู้นี้ก็จีนห่อเหมือนกัน
อันนี้ต่อสายตรงบัวนี่ อันนี้ตัวนี้ต้องรับน้ำหนักนะ ต้องเชื่อมดีๆ
มือขึ้นแล้ว มือขึ้นแล้ว
พอแล้วเด้อ อันนี้มื้อนี้แพนก็พามาเบิ่งส่ำนี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวแพนพามาเบิ่งตอนแล้วแล้วอีกรอบหนึ่ง
มือขึ้นแล้ว มือ
นี่เทรลเลอร์ที่เพิ่นเฮ็ดเมื่อคืนนี่ ประกอบเสร็จแล้ว นี่ เอาไว้ขนหญ้าเนเปีย เอารถไถลากลงให้หญ้าเนเปีย นี่ อันนี้เพลา นี่ล้อ นี่ เทรลเลอร์อันนี้ดำได้พร้อม ยกดำได้ จับได้บ่นี่ หลุดบ่ <laughs> สิเตะอุปกรณ์เพิ่นบ่ล่ะ <laughs> นี่ มีฮอยเพิ่นเชื่อม เพิ่นเชื่อมเมื่อคืนนี่ นี่ นี่ ด้านนี้ แล้วมื้อนี้เพิ่นมาประกอบต่ออีก เดี๋ยวแพนพามาเบิ่งตอนเสร็จแล้ว นี่เทรลเลอร์เสร็จแล้ว เอาไว้ใส่หญ้า เอาใส่หญ้าเรียบร้อย นี่คลิปเฮ็ดเทรลเลอร์ก็จบแค่นี้ละจ้า